สวัสดีครับผู้ชมอันเป็นที่เคารพรักยิ่ง วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสตูลอำเภอละงู เป็นหมู่เกาะเพตราใช่ไหม
พี่อันเดียวป่ะ
ทีมอาวุโส กรุงเทพมหานครนะครับ นักกรีฑาก็หลังจากจบภารกิจ ทำการสู้ศึก กรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 27 ที่จังหวัดสตูลเสร็จก็ จะมาเที่ยวไอ้นี่นะครับสะพานข้ามกาลเวลา นี่เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ไป ก่อนจะข้ามเส้นทางเราก็มาดูแผนที่ครับนี่เป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา ก็ตรงนี้เราก็จะอยู่เขตข้ามอยู่นี่นะครับ ไป โอ้เป็นสะพานสวยงามนะครับ ศาลาข้างหน้าก็มีการอบรมนะครับ อบรมกิจกรรมอบรมน่าจะเป็นเด็กนักศึกษา นี่ นี่นางแบบประจำทีมงานของเราครับน้องติ๋ม คนนี้ครับทีมชาตินะครับทีมชาติ <laughs> ส่วนคนนี้ก็ โค้ชประจำตัวนะครับนี่โค้ชแก้วของผม <laughs> มาถึงจุดนี้ก็จะมีเป็นบ้านพักนะครับโอ้โหสวยงามอยู่ติดชายทะเลนะครับ ใครจะมาพักค้างคืนก็ดีนะครับบรรยากาศดี นะครับแต่ละคนก็ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับ <laughs> นี่คนนี้น้องต้นของเราครับนี่
ครับ
เป็นไงความรู้สึก
อุทยานกาลเวลาครับ
ฮะความรู้สึกมาสตูลเที่ยวนี้เป็นไงครับ
โหสวยงามมากครับทะเลแล้วก็บรรยากาศ
โอเคแข่ง
ดีมากสงบ
ได้กี่เหรียญครับ
ได้2 เหรียญครับวิ่งผลัด
อ๋อ
นะครับ4x100กับ4x400ครับ
โอเค
ครับ
กลุ่มใหญ่ก็จะ โอ้โหไอติมเลยเนี่ยคนนี้ โนงฟันรันโนงเที่ยวนี้ได้กี่เหรียญ
4 เหรียญครับ
4 เหรียญ
ตั้งเป้าไว้เหรียญเดียวแต่มันฟุกได้มา4 เหรียญ
โอเคโอ้สุดยอดมาก
โอเคนะครับ
<laughs>
ตูนเลยอ่ะ
ไอติมไอติม
ไอ้ประตูเนี่ย
นี่คนนี้สุดยอดครับ เหรียญทองนะครับเหรียญทองระยะไหน
เยอะรั้ว100 เมตรครับ
อ๋อรั้ว110 เมตรซึ่งเป็นเจ้าของสถิติด้วยใช่ไหม
ใช่ครับประเทศไทยครับ
โอเค นี่ คุณออดนะครับคุณออด วิวตรงนี้สุดยอดครับโอ้นี่ ไปเดี๋ยวเราไปส่องนางแบบประจำทริปของเราครับ นี่เรามาสัมภาษณ์นักวิ่งโอนสัญชาตินะครับ เคนยาโอนสัญชาติของเรา
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เที่ยวนี้กี่เหรียญครับ
แค่เหรียญเดียวเองบาดเจ็บครับบาดเจ็บ
โอเคครับ
คราวหน้าเอาใหม่ครับขอบ
คุณเกษมคมสันของเราครับ ต้องคนนี้ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เป็นทางการหน่อยคนนี้ ได้ข่าวว่าได้ NR ครับเดี๋ยว
จะไปรู้เรื่องเหรอว่ามันคืออะไร
คือ NR แล้วก็ร้องไห้นึกว่าฟาวล์ครับที่ไหนได้ NR ก็คือทำลายสถิติ New Record นะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ระยะ 200 เมตรใช่ไหม
ใช่
43.5
43.5เขาทำไว้ 44 กับ 45
โอเค สุดยอดครับ สุดยอดมาก
สุดยอดนะ
มาถึงบริเวณนี้ก็จะนำภาพเหมือนหินนะครับ หินซึ่งโดนทะเล กัดเซาะนะครับ กัดเซาะโอ้โหเป็นโพรงเป็นคล้ายถ้ำนะครับเนี่ย มาฝากสวยงาม บริเวณทางเดินก็จะทำ เป็นรอบ โดยทำโดยรอบนะครับ รับทราบจากคนท้องถิ่นว่าความยาวประมาณ1 กิโลเมตร โอ้สวยงามนะครับ น่ามาจ็อกวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทะเล บริเวณมุมนี้ก็สวยสดงดงามมากครับ เนี่ยจะมีหิน แหลมๆคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับโผล่ขึ้นมา โอ้โห ว้าว ดูด้านบนกันครับ เรามาถึงเขตข้ามกาลเวลาแล้วครับณบัดนี้โอ้
เน้นข้างบนเลย 2 3เอาด้านไหน
ตัวหนังสือตัวนึง
แนวนี้หมดเลยเปลี่ยนท่าบ้างไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับว่าอะไรอยู่ในหิน ซึ่งผมอ่านคร่าวๆแล้วโอ้โหเกิดตั้งแต่สมัยเมื่อ470 ล้านปีก่อน นะครับจะเป็นสิ่งมีชีวิต สมัยนู้นเป็นหมึกโบราณทะเล เป็นพับพึงทะเล นะครับท่านอ่านเอาเองนะครับ นี่ การแปรสภาพของหิน ไปกันต่อ บริเวณจุดนี้ก็สวยไม่เบานะครับโอ้โหเป็นเหมือน หินเล็กหินน้อย ซึ่งโดนน้ำทะเลกัดเซาะนะครับ สวยงาม สำหรับภารกิจของผม ในครั้งนี้นะครับ ลงแข่ง 4 ประเภท ก็คือ 1 ประเภท 800 เมตร 1,500 เมตร 5 กิโลเมตร แล้วก็วิ่งผลัด4คูณ400 เมตร ก็ได้มา 2 ประเภทนะครับ ก็คือระยะ 1,500 เมตร ได้เหรียญ ทองแดงก็คือที่ 3แล้วก็ผลัดคูณ4 4คูณ400 4คูณ400 เมตร ก็ได้ที่ 3 เหรียญทองแดงทั้ง 2 เหรียญนะครับ ส่วนประเภท 800 กับ 1,500 ก็อกหักไปครับ เข้าที่ 4 ในประเภท800 กับ 5 โลครับ ประทานโทษพูดผิด 5 โลก็เข้าที่ 4 นะครับ แพ้เจ้าถิ่น ก็กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ ผลแพ้ชนะช่างมัน เนี่ยดูข้างหน้านะครับ ป้าแอมของเราวัย 79 แล้ว แต่ยังแข็งแรงครับ เนี่ยถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านที่ไม่ออกกำลังกาย รับรองว่ามาเดินท่องเที่ยวอย่างนี้ลำบากครับ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ เราก็มาถึงจุด สิ้นสุดของจุดแล้วครับเนี่ยรถตู้2 คันที่เช่าไว้ก็มารอรับ ก็นำบรรยากาศนะครับ การมา สตูลครั้งแรกในชีวิตกับการแข่งขันกีฬา มาฝากท่านผู้ชมนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีงามๆครับ